สวัสดีค่ะวันนี้พี่พิมพ์มางานไหว้บวงสรวงที่บ้านอาจารย์เชนนะคะอยู่ศรีสงครามค่ะ ค่ะเพราะว่ามี
นะบารมี
โชคกันนะคะนี่ค่ะ
นะสังฆา
นี่ค่ะ
นะพุทธานะมหาอำนาจภูมิสุขเกิด
ค่ะ
รูปอัคคีวรังกสังตะอุเกิดลองเพียงเดือนสงสารอ่ะเอาไปก่อน
นี่ค่ะ มีงานนะคะ
ไปตรงกลาง
ก็ได้รับโชคลาภกันทั่วหน้านะคะ
ไปเขาหุ้มไปสุดยอดเขาหุ้มรถ
ก็จะมีการทำพิธีขอโชคลาภต่อนะคะ
ถือว่าติดแล้วถือว่าติดแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าติดแล้ว
ถ้าเกิดท่านใดสนใจ
เอาไม่เดี๋ยวหรอก
ก็ ดูเอานะคะเดี๋ยว งวดต่อไปพี่พิมพ์ก็จะแสวงมาให้นะคะ <laughs> พี่พิมพ์ก็มีโชคเล็กน้อยค่ะ ได้กับท่านนะคะพอดีมาแห่พระนะคะ ช่วงแห่พระก็มีสทแจ็คนะคะ สวัสดีค่ะสทแจ็คนี่ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็มีการทำพิธีบวงสรวงนะคะ รถที่ให้โชคนะคะรถของ
อิติสุขคโตอะระหะพุทโธนะโมพุทธายปฐวีคงคาภมเทวา
คุณเชนนะคะ ที่เป็นเจ้าของ
อินทเทวาคันตุกาเทวดาลุกขาภลิเทมังคลา
รถเพิ่งซื้อมาค่ะ ก็ออกทันทีเลยนะคะจะมีรอยพญานาคติดอยู่
อาจาริยาอาจาริยังมุนีสิทธิยามาตาปิตุรุอโรคเยนะกามะพันเท
แต่ว่าล้างแล้วนะคะ คันนี้นะ
จังอหังวันทานา
ก็จะมีรอยพญานาคนะคะแถวด้านข้างนี้ขึ้นไปแต่ว่าอาจารย์เอาไปล้างนะคะเอาไปล้างแล้ว
ธรณีแห่งนี้
ก็จะเอาใหม่ค่ะก็บวงสรวงขอโชคใหม่ค่ะ
โปรดทำการที่ ในพิธีสังเวยเครื่องสังเวยด้วยบุปผามาลาและมนต์ดอกไม้ผลไม้ทั้งหลายแลขอให้เราพระภูมิทั้งหลายจงมารับ จงอำนวยอวยพรแด่เราผู้ขานำเทิน สักเค กาเมจะรูเปสิริกลตเตจันตาลิเค วิมาเน อีเปรัตเตจะคาเมดรุวนาคหาเนเคหาวัทุมมิเคเต อุมาจยันโต เอวาววิสเมยขคันทัพพะ นังคา
ก็เป็นพิธีกรรมใช้
ดิทันตาสันติกยังมุนิวรจนังสาทโวเม
โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการชมแล้วก็ในการดูนะคะ
สุทันตุ ธัมมัสสวนาการุยัมปทันตาธัมมัสสวนาการุยัมปทันตา
ก็มีโชคกันเยอะแยะนะคะ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอรตัมมังคารโต
ได้กันเยอะแยะ
อาทิวรังมหานาคัง
มีรอยขึ้นนะคะในรถคันนี้
ปสิทธิเมปสิทธิเม
พอดีพี่พิมพ์ก็มีโชคด้วยค่ะก็เลยได้มาร่วมพิธีนะคะแล้วก็มาลำให้ด้วยนะคะ มีโอกาสได้มาลำถวายปู่ด้วย
ก็ได้ ขึ้นไปเอา บาทแป้งเจิมกับเหล็กไหล อยู่ใน หิ้งปู่มา
เป็นช่วงพิธีนะคะ FC ลองดูนะคะ ของอาจารย์เชนที่อยู่ศรีสงคราม นะคะ มันปั้น พญานาคนะคะ รับปั้นพญานาคนะคะอยู่ที่อำเภอศรีสงครามเลยนะคะ สายพญานาคของเรานี่แหละค่ะ ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสนะคะ
โอมติมารังปะสังภะ
ก็มีคนมาร่วมพิธีนะคะที่มีโชคกันนะคะ คนที่ได้โชคก็จะมา ร่วมพิธี นะคะ เพื่อที่จะ รับโชคกับปู่
ในนี้มีพอยานางแม่ยานางมีผู้ขาขอสมา
บรรยากาศนะคะแถว บ้านของอาจารย์เชนนะคะนี่ค่ะพญานาคที่ปั้นนะคะ ก็นางรำนาคีน้อยนะคะที่จะมาลำสวัสดีค่ะแม่อ้อมนี่ก็ค่ะเป็นย่านะคะนี่ก็นาคีน้อยค่ะสวัสดีค่ะนาคีน้อยค่ะ นาคีน้อยยิ้มแป้นเลยค่ะนาคีน้อยจะได้รำกับย่าทวดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีมากนะคะเป็นวังนะคะวังเก่าวัง น้ำ ศรีสงครามค่ะ สวยมากค่ะบรรยากาศสวยนะคะที่ให้โชคลาภนะคะ มีพิมพ์ก็ มาพอมาแล้วก็มีโชคก็เลยได้มาลำถวายให้ปู่นะคะอยู่แถวศรีสงครามเพราะว่าแถวนี้ จะนับถือและศรัทธาพญานาคนะคะองค์ปู่พญานาคตาม ตำนานของพุทธศาสนาเรานะคะมันอยู่ที่ความเชื่อนะคะใช้วิจารณญาณเอานะคะ ก็ทุกคนก็มีแต่คำ หลักธรรมคำสั่งสอนนะคะแต่ว่าก็ยังมีคำ เขาเรียกอะไรพญานาคก็ยังอยู่ในพุทธศาสนาเนาะ ค่ะ นี่ก็กำลังสวดขอโชคลาภกันนะคะ
ชัยยปสิทธิภวันตุเต
กำลัง
โต รณีธรณีอุณาทิอุณาทินาทินาทิชัยชัยคคนละตน
ละนิสัยนิไร
ไสเสนเมรุรา
ชพลน
เป็นการลงยันนะคะ
ชัยชัย
คัม
พีระโสพี
FC ลองดูนะคะเผื่อใครมีโชคลาภนะคะ
จะพูด
ตการีชัยชัย
ทุนนิมิ
ต
ลองดูนะคะ
คีชัยชัยสิงคี
สุธาธา
นามุกชาชัยชัย
อรุณ
นามุขายาตาชิ
จำปา
เชิญรถเขียวด้วยนะคะอาจารย์เชน นิมนต์ด้วยนะเจ้าค่ะ
เพิ่นผู้งามเนาะ
ปู่เหรอคะ
องค์ที่นะคะ
ปู่สิริจันทามาด้วยนะคะ ขอบารมีค่ะ
สวยเลย
63แล้วลูก
อ๋อเหรอ
63แล้ว
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
กินมื้อเดียว ทานมื้อเดียวถือศีล ตอนไหนก็ได้ขอให้เป็นมื้อเดียวค่ะแต่ส่วนมากจะเป็น5 โมง6 โมงลูก นี่คือรุดพี่พิมพ์นะคะอาจารย์เชนก็ กำลังลงให้นะคะ พิจารณานะคะ เกิดมีโชคลาภจะได้มาทำบุญกับอาจารย์เนาะ ทะเบียนรถพี่พิมพ์ก็นี่ค่ะ เขียวอื้อมาเลยนะคะ
บอกบุญด้วยสิคะเพราะว่าจะถวายพระ
อ๋อจะถวายพระนะคะ บอกบุญ FC นะคะที่ไหนคะ
ตั้ง12ถวาย13ครับ
ค่ะ
ตั้ง 12 ถวาย 13 ที่วัดอาจารย์แดนวัด
ค่ะใครสนใจนะคะ ใครสนใจค่ะ
วัดแพงเนาะ
ครับ
ค่ะ
วัดป่าชัยชนะ
ติดภูลังกาค่ะ
ค่ะ
เจ้าของเองครับ
รถเจ้าของค่ะ ชอบสีเขียว สาธุค่ะ บารมีปุ พิจารณานะคะโชคลาภค่ะเฮงๆค่ะ